ที่จังหวัดสตูล เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ใช้เวลาว่างทำสวนผักไฮโดรโปนิกส์ข้างบ้านภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มจากปลูกเพียงไม่กี่ลัง จนขยายเป็นกว่า 250 ลัง บนพื้นที่ 50 ตารางวา ผลผลิตหลากหลายชนิด เช่น กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก คอส บัตเตอร์เฮด และผักกาดหอม ทุกชนิดปลอดสารพิษ ได้รับมาตรฐาน GAP โดยสวนผัก รินลดา ที่ทำร่วมกับแฟนสาว สร้างรายได้เฉลี่ยเดือนละ 8,000 ถึง 10,000 บาท โดยขายส่งให้แม่ค้าสลัด ร้านอาหาร และตลาดท้องถิ่น จนได้รับการชื่นชมจากเกษตรอำเภอเมืองสตูลว่า เป็นต้นแบบตำรวจผู้พอเพียง และเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชนเห็นว่า แม้พื้นที่เล็กๆ ก็สร้างรายได้และความมั่นคงได้
ครับผมนะครับ สิบตำรวจโทนะครับ นาซีรินพรหมัดนะครับ สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 นะครับกองกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 นะครับ ครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้มาปลูกผักนะครับหนึ่งก็คือ หันมาเห็นเรื่องการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือเรามีเวลาว่างนะครับ ช่วงหลังเลิกงานบ้างครับ ว่างเว้นภารกิจนะครับ แล้วก็เราก็จะเอาเวลาว่างในส่วนนี้ครับวันละเล็กละน้อยครับมาปลูกผักนะครับ เพื่อตอนแรกกะว่าจะปลูกกินเองนะครับ ปลูกเพื่อ ประกอบอาหารกินเองเล็กๆน้อยๆนะครับ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ครับ
เราใช้สภาพพื้นที่ตรงไหนปลูกคะข้างบ้านหรือว่าในสวนเราเอง
ตอนนี้ใช่ไหมหรือว่าครับ
ตรงนี้
ตอนนี้คือบริเวณ ข้างบ้านครับในสวนข้างบ้านครับ คือผักที่เราปลูกนะครับ หลักๆก็จะมีพวก green oak นะครับ green oak แล้วก็ red oak แล้วก็จะเป็นผัก cos นะครับ แล้วก็หลักๆจะเป็นฟิลเล่ครับ ก็คือ <coughs> ก็ แฟนก็จะมาช่วยนะครับ เหมือนว่ากรณีผมติดภารกิจนะครับ ติดงานนะครับ หลักๆเลย แฟนก็จะเป็นคนที่จะมา support ในตรงนี้จะมาช่วยดูแลนะครับ ก่อนไปทำงานหรือว่าจะเข้ามาดูแลสวนผักมารับหน้าที่ทุกอย่างนะครับ เวลาที่ผมก็ <coughs> ผักที่เราปลูกนะครับ ส่วนมากนะครับที่จะส่งขายนะครับ จะเป็นแม่ค้าตลาดนะครับ บางส่วนแล้วก็จะมีร้านค้าพวกคาเฟ่นะครับ จะเอาไป จัดจานจัดทำอาหารนะครับ แล้วก็จะมีพวกแม่ค้าสลัดนะครับ จะไปทำสลัดกล่องขายพวกสลัดโรสลัดคลุกนะครับ แบบนี้ครับประมาณนี้
สำหรับ เจ้าของสวน สวนผักลีลดานะครับ ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพ เป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแล้วก็ได้ใช้เวลา ว่างนะครับหลังจากเลิกเข้าฐานนะครับก็มาทำผักนะครับโดยมีทางภรรยานะครับก็ได้ช่วย ดูแลนะครับ สำหรับในส่วนของ สำนักงานเสียงอำเภอเมืองสตูลนะครับก็ได้ เข้ามาสนับสนุนนะครับในเรื่องของการ ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษานะครับแล้วก็ในเรื่องของ โรคแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ ในการใช้สารชีวพันธุ์นะครับในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชครับ
ส่วนใหญ่ผักชนิดนี้ค่ะในสังคมปัจจุบันนี้คนชอบทานเยอะไหมคะ
ครับในส่วนของผักสลัดนะครับ ที่ปลูกโดย ระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งเนี่ยนะครับปัจจุบันก็เป็นที่แพร่หลายนะครับที่บริโภคของผู้บริโภคนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นำไปในเรื่องของทำสลัดนะครับ สลัดโลนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของผักที่ใช้ประดับในจานอาหาร นะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมนะครับ ของผู้บริโภคโดยทั่วไปครับแล้วก็ในเรื่องของตลาดเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะ เติบโต นะครับแล้วก็สามารถที่เป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมได้อย่างดีครับ